สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีโกศลสายพันธุ์พิเศษ สายพันธุ์หายากสายพันธุ์ที่น่าเก็บสะสมมาฝากนะผมแต่ละต้นอยู่ในไซส์กระถาง 8 นิ้วนะผมราคากระถางละ 150 บาทจัดส่งฟรีนะผมแต่ละต้นขอบอกเลยว่าหายากไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผม ต้นแรกครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรจักรวาลนะครับผมเป็นโกศลที่ไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับใบบิดเกลียวสวยงามมากนะครับผมขอรับประกันเลยว่าหายากนะครับผม พรจักรวาลนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท้าวศาสตนุนะครับผมเป็นโกศลใบยาวที่หายากมากๆนะผมปาล์มรับประกันว่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผมปกติไซส์แบบนี้ราคาจะอยู่ที่ 280 ถึง 350 บาทนะผมวันนี้ปาล์มให้ในราคา 150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมอยู่ในไซส์กระถาง 8 นิ้วนะครับผมท้าวศาสตนุนะครับผมสวยมากหายากนะครับผมมีเพียง1ต้นเท่านั้นนะครับท้าวสัตตนุนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าชายอภิมัญยุนะครับผมหายากนะครับผมสวยมากนะครับผมต้นนี้นะครับเจ้าชายอภิมัญยุนะครับผมไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมสวยและหายากมากนะครับผม150 บาทจัดส่งฟรีนะผมและมีเพียง1กระถางนะครับผมเจ้าชายอภิมัญยุนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกตชัยโยนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับลวดลายโดดเด่นลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับผมและก็ยอดเดินดีมากๆนะครับผมต้นนี้ เกตชัยโยนะครับผม150 บาทจัดส่งฟรีนะผมจากปกติ 250 ถึง 280 บาทเลยนะครับผมถ้าไซส์แบบนี้นะครับ วันนี้ให้ในราคา 150 บาทนะครับผมเกตชัยโยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโปรแกรมนะครับผมสวยและหายากมากนะครับปาล์มกล้ารับประกันเลยว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้โปรแกรมนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับกระถาง 8 นิ้วนะครับผม150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมโปรแกรมนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมเป็นโกศลใบใหญ่ที่มีลวดลายโดดเด่นนะครับกัดสีเหลืองทองสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมรับรองว่าสวยอย่างแน่นอนนะครับ คงกระพันนะครับผมกระถาง 8 นิ้ว 150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมคงกระพันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระนางกุนตีนะครับผมต้นนี้เป็นโกสนสีชมพูที่ใบใหญ่ที่สวยมากนะครับผมหายากน่าเก็บสะสมนะครับผมพระนางกุนตีนะครับมีจำนวนน้อยนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมพระนางกุนตีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มขอรับประกันเลยว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขวัญชัยนะครับต้นนี้ลายเด่นชัดเจนสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมขวัญชัยนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 081-251-5669 นะครับผมหรือทักแชทแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระนางสุภัทรานะครับผมสวยมากนะครับต้นนี้ความสูงประมาณ 30-40 เซนติเมตรเลยนะครับผมอยู่ในไซส์กระถาง 8 นิ้วนะครับผมปกติกระถาง 8 นิ้วราคาจะอยู่ที่ 200 ถึง 220 ถึง 250 บาทเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมให้ในราคา 150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้พระนางสุภัทรานะครับ ต้นต่อไปครับผมสองต้นนี้จะเป็นไม้ตั้งคู่นะผมที่มีมาพร้อมกันนะครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าธรรมคุณนะครับผมใบใหญ่ลวดลายโดดเด่นนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมธรรมคุณนะครับส่วนต้นนี้ชื่อว่าคุณธรรมนะครับผมธรรมคุณต้องคู่กับคุณธรรมนะครับผมนี่ครับต้นนี้สวยมากใบใหญ่นะครับผมสีสวยลายเด่นชัดเจนนะครับผม คุณธรรมนะครับผม150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมปาล์มแนะนำให้เอาไปตั้งคู่กันนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นไม้คู่กันมีมาพร้อมกันนะครับผม ต้นนี้ธรรมคุณนะครับ ต้นนี้คุณธรรมนะครับผม150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า สุขฤทัยนะผมเป็นโกศลจำเพาะสวนนะครับผมหายากนะครับปกติราคาจะอยู่ที่200ถึง220ถึง250 บาทนะครับผมไซส์กระถาง8นิ้วนะครับผมต้นนี้ให้ในราคา150 บาทนะครับผมสุขฤทัยนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับสุขฤทัยครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอัศวถามานะครับผม สวยมากชื่อไพเราะนะครับผมใบยาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรับรองว่าหายากไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับอัศวถามานะครับผม150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผม2ต้นนี้เป็นไม้ตั้งคู่นะครับผมเป็นไม้คู่แฝดนะครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าลุงเพชรนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับ นี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลุงเพชรนะครับส่วนต้นนี้เพชรลุงนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติจริงๆนะครับผมขอบอกเลยว่า สวยมากนะผมแนะนำให้เอาไปตั้งคู่กันนะครับ ลุงเพชรนะครับผม ต้นนี้เพชรลุงนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรพิมลนะครับผมชื่อไพเราะมากๆนะผมและเป็นต้นที่ยังไม่มีจำนวนเยอะนะผมยังไม่ได้ทำออกมาเยอะนะครับแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผม ต้นนี้พรพิมลนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มรับประกันเลยว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับต้นนี้มีชื่อว่าลือศรีวญาตินะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมลือศรีวญาตินะครับ150 บาทจัดส่งฟรีเป็นไม้ที่ยังไม่ได้ทำออกมาเยอะนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะครับผมเป็นโกศลใบกลมใหญ่นะครับผมชื่อเพราะมากนะครับผมเศรษฐีบ้านดอนนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้กระถาง8นิ้วความสูงไม่ต่ำกว่า30เซนติเมตรนะครับผมเศรษฐีบ้านดอนครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากฎชกรนะครับผมสวยมากนะครับผมรับประกันว่าหายากนะครับ กฎชกรนะครับผมต้นนี้นะครับลำต้นใหญ่นะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ตินะครับผมสวยพร้อมโชว์น่าสะสมนะครับผมกฎชกรนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงอาทิตย์นะผมเป็นโกศลที่มีลักษณะสีแดงนะผมสีแดงแบบสดๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ แสงอาทิตย์นะครับผมความสูงไม่ต่ำกว่า30เซนนะครับผมสวยมากน่าสะสมนะครับ150 บาทจัดส่งฟรีครับผมกระถางไซส์8นิ้วนะครับแสงอาทิตย์ครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นโกศลที่หายากนะครับผม นะครับลักษณะสะโพกจะใหญ่นะครับผมใบบิดเกลียวนะผมปลายใบบิดเกลียวสวยมากนะครับต้นนี้มีชื่อว่าหิมะวันนะครับผมต้นนี้คือสวยมากนะครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะ